สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันเหมือนเดิมนะคะ วันนี้อลินจะชวนมาทำแกงเขียวหวานน่องไก่ ใครชอบเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันเลยค่ะ วันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ อลินจะใช้กะทิสำเร็จรูปอัมพวา กะทิแท้ 100% ขาวข้นหอมมันเหมือนกะทิคั้นสด สะดวกแค่เปิดขวดก็ใช้ได้เลยนะคะ ไม่ต้องคั้นเองค่ะ ก่อนอื่นนะคะ อลินก็จะเคี่ยวพริกแกงเขียวหวานกับกะทิก่อน โดยใส่กะทิปริมาณ 250 ml แล้วเคี่ยวจนกะทิแตกมันเลยนะคะ ส่วนกะทิที่เหลือในขวดก็จะนำไปผสมกับน้ำให้ได้ปริมาณ 750 ml ค่ะ เมื่อกะทิแตกมันแล้ว อลินก็จะใส่น่องไก่ลงไปผัดพอสุกนะคะ ใครชอบทานแกงเขียวหวานแต่ไม่อยากคั้นกะทิเองให้วุ่นวาย สามารถใช้กะทิสำเร็จรูปอัมพวาแทนได้สะดวกแล้วก็รวดเร็วด้วยนะคะ เมื่อน่องไก่เริ่มจะสุกนะคะ ก็จะเติมกะทิที่เหลือลงไปค่ะ อลินจะใส่เลือดไก่ลงไปด้วยนะคะ หลังจากนั้นก็จะปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บและน้ำปลา แล้วก็เคี่ยวต่อจนกระทั่งน่องไก่นุ่มค่ะ สำหรับอัตราส่วนผสมต่างๆก็เหมือนเดิมนะคะ อลินจะแปะไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้ค่ะ ส่วนรสชาติเค็มหวานก็สามารถปรับตามชอบได้เลยนะคะ ตอนนี้น่องไก่ก็นุ่มดีแล้วนะคะ อลินจะใส่มะเขือเปราะแล้วก็มะเขือพวงลงไปค่ะ เมื่อมะเขือเริ่มจะสุกนะคะ ก็จะใส่ใบมะกรูด ใบโหระพา แล้วก็พริกชี้ฟ้าลงไปค่ะ รอจนกระทั่งกะทิเดือดอีกรอบนะคะ แล้วก็ปิดไฟได้เลยค่ะ ตอนนี้แกงเขียวหวานก็เดือดแล้วนะคะ อลินก็จะปิดไฟเลยค่ะ จะไม่รอจนกระทั่งมะเขือสุกนะคะ เพราะว่าถ้ารอให้มะเขือสุกหลังจากปิดไฟไปแล้วนะคะ ความร้อนของน้ำกะทิจะทำให้มะเขือสุกเกินไปค่ะ เวลาทานก็จะไม่อร่อยนะคะ เนื้อมะเขือเขาจะเละเกินค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แกงเขียวหวานน่องไก่ง่ายๆ สไตล์อลินนะคะ กะทิสำเร็จรูปอัมพวา กะทิแท้ 100% ขาวข้นหอมมันเหมือนกะทิคั้นสด หาซื้อง่าย มีติดบ้านไว้ อยากกินแกงเขียวหวานเมื่อไหร่ก็สามารถทำทานได้เลยค่ะ อลินฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ